สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไป FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official อยู่กับแม่นางตองอู อยู่กับหัวหน้า
จ้าสวัสดีจ้า
แมวล่าลุงลำเพลิน
ตอนนี้ปวดหัวแห้ง
ปวดหัวแห้งตอนนี้ศิลปินมากมายเยอะแยะมากมายเลยสิเข้าค่ายแมวล่าลุงลำเพลินนี่หลายคัก
คือเว่าง่ายๆว่าคนเก่าของเขาก็มีอยู่แล้ว
เออ
คนใหม่พร้อมที่จะมาสมทบกะหลาย แต่ว่า
ค่ะ
ก็คือต้องเรียกเอาที่ว่าคุณภาพแล้วก็ส่ง
ค่ะ
ท่านกินกับว่าแม่ว่าให้คุ้มเหมาโด
เสริมกับเด็กหน่อยที่มีความสามารถ
ค่ะ แล้วก็มีความซื่อตรงต่อ
กินของเรา
เออ
องค์กร
อาชีพ
มีความตรงต่อเวลาในการซ้อม
เออ เออ ใช่ใช่ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะคุณพระเอกทายไปทั้งพระเอกเดี๋ยวหัวหน้าคุยแชทอยู่ค่ะ
พระเอก โอ้หัวหน้าคุยแคทอยู่ตอน
จ้า
คันมีอหยังคืบหน้าบอก FC นะเด้อ
เออบ่มีแนวคืบจ้า
อ่ะ
บ่แม่นหนอนดวง
เป็นจังไดน้อยนะทางฝั่งนี้กำลังประชุมกันอยู่บ่คะนี่
นั่งกำลังนั่งนั่นกันอยู่
ค่ะ
นั่งคุยเรื่องสิริวันที่18นี่เขาจิจังไดบ้างตัวไผเป็นไผอะ
จ้ะ เอา
ไปละน้ำหา
ปาดหวัดดีคุณพ่อซุปเปอร์เน่งค่ะ
ผมมาน้ำหาพระเจ้าอยู่
เอาเป็ดจังใดพอ
น้ำหาเฮ็ดหยังขี่รถเข้ามาก็เห็นรถ
มาเดี๋ยวนี้มาพวกหมายมาว่า
มาจังใด
น้องสิเอาน้องเพชรดีมาสมัคร
แน่เอาน้องเพชรดีมาสมัครน้ำหัวหน้านั่นแม่ล่าลุงลำเพิ่นนี่บ่
คือสิรับบ่ขัน
ห่วยห่วยห่วย
หัวต
บ่รับ
ห่วยห่ว้ย
องถามหัวหน้าเพิ่นเด้ออันเรื่องนี้พวกหนูเป็นลูกน้องเพิ่นกับบ่ฮู้จักคือกันค่ะ
ที่
จ้า
เพราะว่าน้องเพชรดีเพิ่นมาจะเขียได้ยินว่ามาล่ำจะแข่งกันสามคณะ
อ๋อ
จะคณะอะไรคณะอะไร ป่านนี้น้องเพชรดี
ถามบอดเบิ่งดู
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้อ่ะมีบอสขา
บอสเริ่มเหงื่อตกแล้วครับ
อ่ะ ตอนนี้มีผู้มาเข้าขอพบค่ะบอส
ผู้ใด
เพื่อเขาขอผม
อุ้ย
พ่อเน่งค่ะ
บอกคือหมอลำเก่าเถอะ
เอากับเก่าก็นี่ก็ได้
แต่เครื่องไห้มันคือบ่มาเข่าเฝ้าซะ
มีหมอลำเก่ามาเข้าเฝ้าแม่
โอ้เพิ่นทักมาแล้ว
โอ้เพิ่นทักมาแล้วเออเอาเชิญเขาในออฟฟิศเลยค่ะเชิญค่ะพ่อ
ทักมาแล้วสำหรับ สวัสดีพ่อสวัสดีจ้า โอ้พ่อซุปเปอร์เน่งตัวนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีจ้า
ที่อะไรสันลูก
เอา
โอ้
เรียกหัวหน้า
อัน
ว่าสิมาว่าสิพาลูกมาสมัครว่าบ่นั่นเป็นลูกสิสมัครพอสิเดี๋ยวนี้
ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเลย น้องแคนดี้จี
ครับ
โอ้ยรับแล้ว
น้องแพนดี
แผ่นดี
แพนดีล่ะ
หัวหน้าให้จำชื่อลูกน้องได้ดีๆ
กับแพนดีล่ะกูก็ว่าแพนดีได้ล่ะ
มึงว่าแคนดี
ว่าแพนด้าเตะหึง
ว่าแผ่นดีอันว่าแคนดี้เนาะ
แคนดี้
คือ
แคนดี้นะก็แคนดี้หนึ่ง
แคนดี้เขาบ่เอาบ่เอาอันนั้นเออแคนดี้วงเพื่อน
อย่าเห็นบ่ลูกน้องตีหัวหน้าก็ได้เด้ลูกน้องหัวหน้าคันนี้หัวหน้าใจสปอร์ต
เออ อันว่าเพื่อนว่า รับแล้ว
บัดนี้พอ
เอารับต้องเฮามันบางเทียถ้ามีเงื่อนไขมันบ่พอ
เออ
เอาจังใดหัวหน้าต้องถามดีๆก่อน
เงื่อนไขก็คือ พอน้องแคนดี้นี่ต้องเอาเงินมาให้หัวหน้ายืม
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
อย่าพอขอเบรกแป๊บนึงพอซุปเปอร์เอง
ผมขอไปสมัคร ครับผม
เดี๋ยวลูกมาสาวมาปากนี่ก็บ่ได้ไว้ดอกว่าซื้อลูกชิ้นจังร้อยเนี่ย
เอาคือวางสั่นเข้ามาเนี่ย
นี่
อุดหนุนลูกชิ้นก้อนจ้างเขา
โอ้ย
ขาย
วงเนาะ
ต้องจ้างเขาวงตี
ตั้งวงมาเพียขายลูกชิ้นโดยเฉพาะได้ข่อยนี่
ผมมาสมัครกันพา
อืม
แมวลานลุงลำเพื่อนอย่างเดียวได้นี่
นำมาสมัคร
ขายอย่างเดียว
สนับสนุนโดยลูกชิ้นยายป่วงกินแล้วท้องร่วง
กินแล้วท้องร่วง ไม่ท้องร่วงไม่ใช่เรา
อืม
กินแล้ว
ว่าสัมผัสไป โอ้ปาดมาอีแม่กับมา
อันมือ
ขายได้หลาย
เออเอาอันหัว
อันนี้ก็เป็นพ่อบ้านเด้นี่พ่อบ้านของทีมงาน
พ่อบ้านของทีมงาน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ผู้ดีดิผู้ดีดิเดี๋ยวสรุปแล้วมันเป็นจังได
นี่นันตีพูดได้น้อยนันตีน้องแพนดี้
อันนี้น้องสาวน้อง
โอ้น้องสาว
ผู้นี้ก็สิให้เป็นคือกัน
สรุปแล้วเอาสรุปแล้ว
สรุปแล้วก็คือรับ
รับแม่นบ่
รับ
รับแมนบอกันที่มาอยู่กับวงหมอลำนี่ มีเงื่อนไขบอบ่แม่นสิมาเบิกเงินน้ำหัวหน้าที่มั่นใจบ่หรือว่าแบบใด
อันนี้บ่ให้เบิกมีตั้งแต่กูสิเบิกน้ำเหล้าเดี๋ยวนี้
มันใจว่า
หัวหน้าบ่มีเพราะว่าปีนี้หัวหน้าลงทุนหลาย
เพราะว่าปีนี้แล้วเบิ่งแล้ว เห็นแล้วรถนอน สิเฮ็ดแบบนั้น
สิเฮ็ดแบบนั้น
ว่าคณะไปน้ำบอดเบอร์ก็สิใส่รถนอน
โอ้
จ้า รถนอน
บอสบัดนี้บอสเวอร์ต้องมีความ
แต่ว่าขึ้นรถคันนั้นนี่บ่มีผู้ขับ
ความรับผิดชอบหลายได้บัดนี้ลูกน้องหลายได้บัดนี้
บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาเคยเห็นมาแล้ว
อืม
เออเฮาเคยลุม
บัดวันนี้สิได้ซ้อมได้หยังบ่
บัดนี้สิได้ซ่อม
เข้าบ้านพักซ้อมมื้อใด
เข้าบ้านพักซ้อมมือใดว่าติบ้านพักเฮาบ่มีแหม
ปิดวงเหรอ
บ้านพักเฮาบ่มีจังไดเฮาต้องมีสำนักงานเฮาต้องตั้งสำนักงานการเป็นหมอลำวงหมอลำต้องมีสำนักงาน
เอออยู่วัดบ้านแพงเดี๋ยวสินัด
อยู่วัดบ้านแพง
เออซ้อมอยู่เดินวัดเลย
ซ้อมอยู่ในเรือนวัดตั้งเวทีอยู่ตรงนั้น
ใช่
เพราะว่า
บ้านพักเขาบ่มี
เออ
เออเขาเป็นหมอลำที่ทุนหลาย
หมอลำเป็นหมอลำอยู่คอนโด
เออเอาวัดเป็นบ้านเลย
เออเป็นคอนโดที่เป็นซ่องเป็นซ่องอยู่
โอ้ย
โอ้ยอย่าว่าซ่องอย่าว่าซ่อง
เว้าเขาน้องแผ่นดีพุ่นน่ะ
ติบ่เออเอา
ให้เกียรติบ้านพักกูด้วย
เออเออเอาหัวหน้าเอ็นนั่นเว้ากับ
เอาจะได้ก็เอาคือเก่าล่ะพ่อเอาคือเก่า
เนาะ
หักคือเก่า
บ่คันเอาคันบอดเบอร์รับไว้ยินมารับแล้ว
อันนี้บ่ได้ว่าให้
ผมก็สิบ่ได้ไปสมัครหม่องใหม่
เว้ยบ่ได้ให้สมัครได้
เดี๋ยวนี้เขาญาติกันหลายเด้มันสามคณะพุ่นเด้พอ
เพราะว่าเห็นแล้วเห็นแววแล้ว เห็นความสามารถแล้ว
คือนี่เดี๋ยวตอนนี้ตะเกาเนี่ยนโยบายของแมวลาลวงเพิ่นว่าสิบ่เอาผู้ใดเด้บ่เอาศิลปินในวงใหญ่เข้ามาร่วม
เออ
แต่บัดนี้ด้วยความ
โดยความจำใจ
คืดไปคืดมาแล้วมันสิของคณะอื่นก็มี
จอยจำ
อื่นก็เอายากฮอดฉีกสัญญากันผู้นี้เป็นเรื่องเป็นเล่ากัน
ที่อยากมาอยู่นี่
ต่อแมวลาลวงเพิ่นบ่ได้เป็นเรื่องกับไผ
ที่ลงคลิปลงไปครับ
แม่น
แม่ครับแม่
มาที่นี่ก็ได้แต่
คิดกันตรงพื้น
คือเปิดแล้วเนาะก็ได้แต่ว่าเราใช้มาห่วมผู้เดียวดินางเอกบ่เอาไผเพราะเฮาใส่คนของเฮา
บ่ละใช่มานี่ก็จักสิให้เล่นตัวใดเพราะว่ายังบ่ทันได้รู้
ใคร มาแล้ว
แม่น
จังซี่ก็บอดเบอร์กันมาแล้วจังซี่แล้วคันรู้จักว่าสิได้อยู่วงนี้แล้วบัดนี้ก็สิ
คือเดี๋ยวยายเบิร์กก็สิได้บอกแฟนคลับบอก FC ว่า
ต้องเคลียร์ให้หูเลียงก่อนเด้เจ้าสิมาเว้าซ้ำนี่บ่ได้เด้
รับพ่อรับบ่
ต้องเซ็นสัญญาเอาหนังสือมาเซ็นพร้อม
เซ็นสัญญาเงินกู้
สัญญาใจสัญญาใจซะสัญญาใจ
ฮะ
สิได้เซ็นสัญญาเงินกู้
สัญญาใจมันสิบ่อันนี้กันตี
บ่เพิ่นสัญญาบ่ต้องเซ็นสัญญายากดอกเพราะว่าพอซุปเปอร์เองนี่เราติดทอดหมูแดดเดียวเอออันนั้นเออมันนั่นติดกินบุญเฮาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยธุระอยู่น้องแป๊บนึงอันนี้มาหยังนี่สิมาสมัครคือกันเต
สมัคร
มาสมัครเข้าแม่ลาดลุงละเพื่อนตินี่
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยคำว่าแป๊บนึงเดี๋ยวนี้หลายคัก
หน้าเหี่ยวแล้ว
บ่รับแล้วบ่รับแล้ว
อันเจ้าภาพก็ขี่มอเตอร์ไซค์ว่อนเลยนี่สิมาจ้างหมอลำเห็นบ่นี่เจ้าภาพขี่นั่นรถมาจ้างหมอลำนี่นี่เดี๋ยวนี่เอาเมื่อกี้นี่ขี่ไปเมื่อกี้นี่ เสียขาวๆขี่ไป
สาวน้อย
อืม
ซื้อรถอีกแล้ว
ยัง
คันหนึ่งโอ้ยดีใจนะ
เวอร์ซื้อไป
ซื้อแล้ว
ได้รถเวอร์อยู่ใส่โอ้เวอร์ก็ออกรถ
ออกรถคือกัน
โอ้ออกรถคือกัน
น้ำมันบ่
ไม่ได้เติมใจมัน
เอาน้ำบอส
มันเป็นรถยี่ห้อไคลั่นไหม
มันต้องเติม
เอาเว้าธุระให้แล้วก่อนเป็นสรุปจังใดแบบใดสรุปจังใดหัวหน้า
มื้อใดก็มื้อเฮา
เออ
การแสดงมื้อใด
มือเขาเปิดทำการแสดงกับมือเดียวกับมือปิดวงอ่ะล่ะ
เอาจักซี่เอาจักซี่เอามือนี่ซะวันที่32เดือนกรกฎาคมอบ
เอาคือว่าสิ
งานแม่มึงตายติ
ผู้ที่แจกเขาหาญาติมึงติ
คือว่าวันที่18
18นี่เป็นมือแสดงแต่ว่ามือซ่อมนี่เดี๋ยวหัวหน้าที่ทักไปอีก
19 19ซ้อม19เด้อ
เข้าบ้านพักซ้อมมื้อใดจัง
เออจ้า
เอาขอบคุณพอสุขเป็นอย่างหลายๆยังไงกัน
ค่ะค่ะคุณพ่อขอบคุณคุณพ่อสุขุมจ้ะ
สุขุมแม่มึงเอ้ยพี่อันเนี่ย
สุขุมจังไหนพะเยนนบนบพะเยน
เอออะสักก็ต้องเรียนหรอก
พะเยนนพดลน่ะ
ไปแล้ว
พะเยนนพดลแหม
มันเล่นบอท่านแล้วมันเบิดโอกาสสิเล่นแล้ว
เอามันขีดได้อยู่มันจะขีดได้อยู่นะ
ไม่มันเข้ารหัสเข้าอะไรแหม
บ่ไม่ต้องเขา
เฮ็ดให้หนูน้ำแน่ช่องน่ะหนูอยากได้ช่องดู
ช่องซื้อไว้จังได
เอายังเวอร์เตอร์รูดบ่
เอาอีหลีบ่
ลำ
สิเปิดได้เนี่ยสิบ่ตังคัก
ปังบ่พื้นปังนั่นน่ะ
สิล่ำเรื่องใดให้พี่น้องเบิ่ง
พูดถึงว่าขันยายเวอร์เปิดช่องเชียร์บอ
อืม
เออเอา
ฝากพี่น้องกำลังสีเฮ็ด
ถ้ายายเวอร์สิเปิดช่อง
เดี๋ยว
จ้ะ
ขอปรึกษาบอสก่อนเดี๋ยวคุยกับบอสก่อน
อืม
ก็คุยกับบอสก่อนเดี๋ยวเขาจะว่า
อ๋อตะโคงมาเราไม่จะดีตัวไม่จะดีไปไหน
แมนเมื่อคืนนี้ก็ประชุมอยู่เรื่องนี้แหละใครอยากทำก็มาเลยบอสบอกอยู่
ไม่ก็ต้องคุยกับนาง
บ่แมนอันนี้ต้อง
เป็นดารา
อันนี้ต้องเตรียมไว้
เป็นคนในช่อง
แหลมแล้วเล่ารักเล่าก็ยังเปิด
ไม่ใช่ เปิดก็ใช่อยู่แต่ว่าพ่อแหลมนาน
บัดนี้ไปสิบ่ทายบ่ได้เด้ ทายยี่เวอร์บ่ได้เด้บัดนี้
ก็เลย
เป็นแลคตาซิดของเฮา
และลิกาซีดโอ้ยอยู่ไกลกันเลยแปดกันไปเบิดเนาะ
แล้วเล็กแต่สี
บ่แม่นเราอยู่ไกลอยู่แล้วเราก็เลย
ได้อยู่5 บาท10
เออ
ที่นิสัย5 บาท10 บาทน้ำเวอร์
เอามาให้จักตัวเนี่ยส่งถูกจักตัวละเท่าไหร่
ใช้มีตัวเดียว
ไม่ซื้อที่ไหนอ่ะ
ซื้อเอฟในเฟซ
ซื้อที่ฮู้บ่ว่าซื้ออยู่ไสร้านซ่อม
แล้วเอฟมาให้ด้วย เอาสีแบบนี้แหละ
ก็โดนดูเดี๋ยวสิถอดให้ดอกมา
มักตัวมักใส่จะส่งบัดเดี๋ยวสิให้เราเปิดซ่องให้แต่เดี๋ยวเปิดสิเปิดซ่องพอด
เอานี่อันนี้ของไผกันเนี่ยเอามาให้
ของเวอร์เอามาสิเฮ็ดซ่องนี่ล่ะ
เฮ็ดซ่อง
สิเฮ็ดอีหลีล่ะ
ยากอีหยังก็มีผู้อันที่แม่เล่าก็ได้เฮ็ดซ่องแล้ว
มีเอ็มซีซอยสนับสนุนอยู่เนาะบ่ได้ขึ้นยากแต่ว่าพูดถึงว่า
ได้ไปหน่วย
คอนเทนต์มันสิมาได้
ได้อยู่แล้ว
แล้วน้องๆน้องๆสิทายเฮาได้อีกคือเก่า
เข้ารหัสเนี่ยมัน
ว่าบ่ต้องเข้ากันยังว่าเอ็มบอก
ว่ามันนั่นน่ะก็เลยเดี๋ยวต้องขอปรึกษากับบอสก่อน
อัน Gmail แม่นนี่แม่น
เอาจักสละ ถ่ายทอดสดคือหยัง
เฮ็ดคลิป
เฮ็ดคลิปเอา จะได้พี่น้องกะซอยเชียร์ซอยสนับสนุนกันเด้อเบิ่งมันสิมีช่องเยอะเบิ่งเกิดขึ้นมาใน YouTube บ่
แล้วก็สนับสนุนวันที่ 18 เราด้วย แมวล่าหมอลำสามคณะ แล้วก็วันเปิดฤดูกาลนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์ แล้วก็มาเที่ยวหน้างาน มาเตยเสดิร์ดนำกันจนฮอดสอดแจ้งจ่างป่าง มาเบิ่งเครื่องเสียงใหม่ มาเบิ่งฉากใหม่ โชว์ใหม่
ทุกอย่าง แม้แต่กระทั่งรถก็ใหม่
ปีนี้
ใหม่เบิด
ใหม่เบิด
หัวหน้าจักหน่อยก็สิเปลี่ยนหัวหน้าใหม่
ตอนนี้เนี่ยก็ ตอนนี้รถมาแล้ว อีกจักหน่อยก็ลำแพน
เออ
อันนั้นรถแห่บ่
ลำแพน สาขา 2 เอา
ลำเพลินไปแล้ว ลำแพนมาบัดนี้
โอ้ ถือว่าแน่นอนครับ
สุดยอด สุดยอด
สุดยอดเลยพี่น้อง ความพัฒนาอย่างต่อเนื่องของทีมงาน
สุดยอดนี่คืออัน
ไปดอเด้
ใบบักย่อม
ไปดอเด้
เออ
เออ
เห็นบ่ เห็นบ่ เวลาอยู่กับตลก อยู่กับอดีตแล้ว เราเริ่มมีมุกมาหยอดแล้วเด้
โอ้ เราได้ทุกคำเด้ เออ เพราะว่าเราเป็น
อัน เดี๋ยวค่ะ อันมาจ้างหมอลำบ่คะนี่ แมวล่าลุงลำเพิ่น หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้า
หนูออกรถใหม่ค่ะ
เจิม เอาไปเจิม
บ่ นั่งอยากให้ฉันมีรถอยู่ นั่งก็เลยพอดีเห็นจังซี่ นั่งกับภูมิใจเด้นี่
เออ
แบบว่าเพิ่นอยากออกมาว่าติ เพราะว่าเห็นสร้างอันบอสรับขวัญ
เออ เอาไปแม่ เอาไปเจิมแม่
9,000
เออ เออ
ก็เลยอยากได้
เอาไปเจิม เอาไปเจิม เอารถไปเจิม
ให้เลยค่ะ
เอาไปให้บอสเจิม
ให้ได้เนี่ย
เพราะแม่เพิ่นเห็นสร้างได้อันข้างหน้ารถอะแม่ ขนเงินขนทอง
เออ
ไอ้บอสจี้ให้เลย
ใช่ปะ ดีใจนำเด้เนาะ เพราะว่ามันมี
โอ้ย
เอาจังซั่นละ ขอบคุณหลาย
ๆ ค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮงค่ะ
บาทมันนี่ยังไงนะ
เอาดิซื้อ
บ๊ายบายจ้า
แต่บ่ซื้อลูกชิ้นบ่ให้เข้าวงเด้
สิไปขอนแก่นได้เลย
ยายเอาหมูแบบหมูล้วนไหมคะ
เอ้า สวัสดีคนเลี้ยงช้างมาแล้ว
สาหร่ายไม่ได้มา
โอเคค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ
พ่อนะ ต่อ บ่ได้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ตองอูเข้าร่วมประชุมก่อน เข้าร่วมประชุมก่อน เดี๋ยวเฮาสิมีประชุมตลก เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า